สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมกบอยนะครับผมจันบอยหรือว่า พี่บ่าวนะครับผมนะพี่บ่าวก็เรียกพี่บ่าว นะก็ วันนี้นะครับผมเราก็ต้องมาแจ้งข่าวร้ายนะครับผมข่าวร้ายหรือว่าอวสานสายวอที่แบบ ยืนดูดนะครับผมนะไม่ทำอะไรนะผมไม่ช่วยทำคะแนนทำแต้มนะครับผมนะ ก็ น่าดูนะเราก็ผมเป็นสายที่แบบไม่ค่อยมีตัวแต่งงานไงส่วนมากยืดดูดก็เป็นธนูกับหมอตัวอื่นผมก็จะวิ่งหมดทั้ง 7-8 ตัวที่เหลือ นะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยคนที่ใช้ buff รักเอ่ยนะผม buff ธนูเอ่ยหรือว่า buff ตามอาชีพเช่นกับบีทวนเอ่ยนะครับผมนะ มันจะไม่ buff ให้คุณแล้วนะครับผมเนื่องจากช่อง F1 ได้ทำการแบบ ยกเลิกนะครับผมการใช้งาน skill เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมยกเลิกการใช้งาน skill ที่วัดเป็น auto นะครับผมซึ่งจะนับไปในช่องที่แบ่งประเภทเป็นการโจมตีในระดับ skill หรือการฟื้นฟูในระดับ skill นะครับ ตรงนี้จะเป็น skill ฟื้นฟู ฟื้นฟู skill หรือโจมตี skill นะครับผมฟื้นฟูก็คืออาชีพหมอ นะฮะ ฟื้นฟูก็คืออาชีพหมอ นะครับผม ส่วนสาย skill ก็เป็นอาชีพปกติหรือว่าตีธรรมดาคือธนูหรือนินจานะครับผมก็ไว้ตรงนี้ นะผมสำหรับนินจากับธนูเนี่ยมีข้อยกเว้นก็คือ buff ของนินจาก่อนนะพูดของนินจาก่อนของนินจาจะเป็นแถว3จะเป็น buff แสงแสงวิงวิงนะครับผมนะเอาไว้ช่องปกติคลิกขวานะผมเพิ่ม damage และแสงมันจะวิ่งรอบๆส่วนท่าโจมตีก็จะเป็น รูปดาบเหมือนเดิมเป็นโจมตีธรรมดานะครับผมนะ สำหรับการใช้ skill ก็เนี่ยสำหรับธนูก็เหมือนกันนะครับธนู skill หมู่ระดับเซียนนะครับ skill วิ่งวิ่งนะครับผมก็ เอาไว้ช่องไหนก็ได้แล้วคลิกขวาไว้ให้แสงมันวิ่งวิ่งนะครับผมนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับผมเรื่องกล่องมันไม่สำคัญเท่ากับสายปั๊มวอที่ ใช้คำว่าอวสานก็ว่าได้นะครับผม ยกเว้นคนที่วิ่งเองอย่างผมเนี่ยก็จะรอดตัวไปนะครับแบบเท่ๆเท่เหี้ยอะไรไม่ค่อยได้ลงเนี่ยช่วงนี้นะครับห้องเต็มนะครับผมก็อารมณ์ประมาณว่า ช่องโจมตีเนี่ยจะใช้ skill สำหรับ ฟื้นฟูตี้กับการใช้ skill โจมตีเท่านั้น ส่วน buff ก็จะใช้สำหรับ buff เท่านั้นและแน่นอน สิ่งที่สำคัญของ buff คือระยะเวลา ระยะเวลาเยอะก็จะไม่ buff ต่อจนกว่าจะหมดเวลา นั่นแหละคือสาเหตุอวสานนะครับผม สาย buff ต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็น buff ธนู buff คู่รักนะครับผมประมาณ30นาทีถึงจะ buff ครั้งซึ่งแน่นอนครับไม่หมดเวลาไม่ buff ไม่หมดเวลาไม่ buff นะครับผมไม่หมดเวลาไม่ buff นั่นแหละครับปัญหาโลกแตกนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเรา test ได้ตัวเดียวก็พอไม่ต้องถึงขั้นต้องเปิดตัวที่มีคู่รัก นะครับเพราะว่า buff เนี่ย8นาที8นาที8นาที เนี่ยเจอ29นาทีไปก็ยืนเลยยืนเลยจ้ะ ยืนแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สบายไปละเนี่ยเช็ค ทุกครั้งที่มันเดินคือมันเช็คครับประมาณ30วิ เช็คดูรอบๆมี monster หรือเปล่าประมาณ 20-30 วิประมาณนั้น ไม่เจอ monster ครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ครับ เป็นอย่างที่เห็นเลย เป็นอย่างที่เห็นเลย เนี่ยครับผม สบายเลยสินะครับ นะทีนี้ต้องวิ่งเองครับแต่วิธีแก้ปัญหาครับปัญหาที่ง่ายที่สุดแล้ว คุณจัดจอให้เรียงกัน เรียงแบบไหนก็ได้ นะครับผมแน่นอนนะครับคุณเซตไว้ให้ดีครับช่อง F1 คุณจะใช้ประโยชน์ได้ นะครับผมก็กดเองฮะ แบบนี้ครับ นะครับผม ทุกๆ1นาทีคุณต้องวนมากด นะครับ สำหรับสาย buff นะ สายใช้ buff นะครับผม buff 80อะไรพวกนี้นะครับผมนะ ทุก1นาทีคุณวนมากดครับอันนี้วิธีแก้ปัญหาแล้ว นะครับผม ถ้าแก้จริงๆคุณไม่ต้องลงไปเลยก็ได้ครับ นะครับผม เนี่ยแก้ปัญหาคือกดเองทุกๆ1นาทีคุณจะต้องวนเพราะปกติผมจะวนไง 7-8 จอผมวน 1 2 3 4 5 6นะครับผมสายโจมตีไม่มี buff ทำยังไง นะครับ สายโจมตีไม่มี buff นะครับผมก็กดเมาส์กลางและกด F1 ได้เลยเอา skill ไว้เลยครับผมตีธรรมดาหรือว่าอะไรนะครับผม ถ้าวอลบอลง่ายหน่อยเก็บบอล ถ้าไม่เก็บบอลก็เก็บลูกน้องที่วิ่งมาฐานเราหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่หรือว่าตีคนก็ได้ถ้าระยะคุณใกล้หรือว่าไปถึงทันก่อนคุณจะตาย นะครับอย่าลืมนะครับทุก1นาทีมันมีค่า ถ้าคุณปล่อยให้ผ่านไปวอลไม่จบเท่ากับคุณเด้งเฉยๆนะครับ นะ เข้าใจตรงกัน นะครับส่วน buff เนี่ยยกเว้นอาชีพพินนะครับ buff รัวๆพินมีโอกาสหลุด นะครับผม เข้าใจตรงกัน buff รัวๆพินมีโอกาสหลุดแต่ข้อดีของพินคือพินระยะตีโจมตีไกลนะครับผมใช้รูปดาบเอาไว้ F1 ก็ได้นะคลิกตัวให้ถูกนะผมคลิกเมาส์กลางกด F1 หนึ่งครั้งนะก็จะตีแบบ ระยะค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับพอๆกับสายธนู สายอะไรวะนินจาก็จะวิ่งไปตีเองนะครับสบายๆนะครับผม นะครับ นะสายที่ค่อนข้างจะลำบากผมยกให้อาชีพทวนเลย ทวนลำบากค่อนข้างไล่ลำช้ากว่าไล่ลำคุณมีโอกาสตายก่อน นะครับส่วน buff มีผลไหม buff 80 ใช้ได้ยังใช้ได้นะครับผมยังไม่มีปัญหาสำหรับอาชีพทวน นะแต่อย่าลืมวนมาให้ทันนะทุกๆนาทีอย่าไปเพลินกับจอใดจอหนึ่งถ้าคุณตายแล้วคุณทิ้งเลยวางเมาส์ได้เลยจอนั้นไปจออื่นทันที เพื่อให้คุณอยู่รอดและปลอดภัยมาได้นะครับผมจนจบวอร์ นะครับมันอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับใครหลายคนแต่มันเป็นข่าวดีสำหรับสายวอที่ว่าไม่มีตัวถ่วงในเกม อ่ะ พูดดีนะครับเอาไป10 บาท <laughs> อะไรครับผมประมาณนั้นก็ ลดปัญหาในเรื่องจำนวนประชากรในวอเยอะด้วยนะครับเยอะในหน้าที่นี้คือเยอะตัวดูดหรือว่าเยอะตัวไปแบบ เร่งเก็บป้ายเร่งเก็บเหรียญวอเพื่อมาแลกความดีเพื่อมาแบบอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจ นะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมนะ เราก็ต้องเล่นมือบ้างอะไรบ้างนะทุกอย่างมันสะดวกสบายจนเกินไปแล้ว <laughs> นะครับผมสบายมากนะผมหลายๆอย่างค่อนข้างจะสบายแล้วเทียบกับเมื่อก่อนนะ แล้วก็วอลก็มีถี่มากนะคุณไม่ได้ลงรอบนึงคุณก็ลงรอบอื่นก็ได้นะครับมันคงจะไม่ตายหรอกนะครับคะแนนคุณพ่ายแพ้คุณอย่าไปยึดติดกับคะแนนอะไรมากนะการเป็นที่หนึ่งมันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมันก็มีคนมา ก้าวข้ามคุณไปได้อยู่ดีนะครับผมนะ ครับผมเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือฟ้าโคตรฟ้ามันจะมีเทวดาอยู่ครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผม ก็อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็มันเป็นข่าวร้ายจริงๆแหละสำหรับใครที่แบบแต่ถ้าทำเด็กใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องบางทีก็วิ่งไปแบบอยากตั้งบัฟมานะ คือ สู้ใครไม่ได้อะพี่อะไรประมาณนั้นก็เราก็เข้าใจแต่ ในเมื่อระบบทำแบบนี้มันก็ดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งแบบผู้เล่นที่ทำคะแนนในวอลด้วยนะครับผมบางที แต้มเล็กๆน้อยๆจากคุณเนี่ย1ตัวเท่ากับ10แต้มแต่ถ้า10ตัว เท่ากับ100แต้มนั่นคือห่างกันแล้วนะครับผมนะเข้าใจตรงกันนะครับผม ตายแล้วไม่ต้องรีบเกิดเน้นเข้าจอเยอะไว้นะครับผมคุณจะได้วนได้นะครับประมาณ10จอกำลังดีนะครับผมอุ้ย กูจะแนะนำแบบนี้ทำเหี้ยอะไรวะนะโอเคนะครับผมถ้าว่าคุณเข้าแบบ ธรรมดาเนี่ยคุณจะกดเกิดใช่ไหมปกติเราจะไม่กดเกิดครับเราให้มันเกิดเองแล้วก็วิ่งไปตีนะ หรือว่ากดเกิดคือวนมารอบพอดีนะผมอะไรแบบนั้น นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ นะครับสายที่อยู่รอดในวอลพูดง่ายๆ นะครับผมก่อนจะจบไปก็คือหมอ หมอมันจัดเป็น skill ฟื้นฟูมันเป็น skill และมันก็ใช้ได้ต่อเนื่อง นะครับไม่จัดเป็น buff ที่มีระยะเวลา cooldown นะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ไปเถอะ bye แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด ทุกอย่างกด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 ไปนะครับผมบ๊ายบายครับผมไปแล้ว